อยู่ตรงนู้นนู้นนะ เดี๋ยวพี่ตัดข้างนี้ให้ก่อนนะคะ นิดหนึ่งนะ พี่ขอตัดหน่อยนะคะ นิดนึงนะ นั่งพิงไปได้เลยจ้า พิงไปเลย พี่จะให้กำลังใจเอง นิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ นิดเดียวค่ะ ไปเชียงใหม่มา กลับมาตอนไหนคะ
เมื่อวานเลยครับ
เมื่อวานที่ไปหาหมอที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่หาหมอได้ประมาณ3 วัน
อ๋อ
ก่อนที่จะกลับอุดร เมื่อวานกลับมาก็เลยให้พี่ทักหาให้
เหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จแล้ว
อ่ะ
จริง
เชียงใหม่แล้ว
ๆ นี่ไง มาดูเร็ว เสร็จแล้วอันนี้พี่ให้ดูได้มาดูกัน
โหยาวมาก
ใช่แล้วค่ะ ฮะ เสร็จแล้ว <laughs> คือพี่ทำค่อยอยู่ใช่ไหม ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ไอ้ติ่งตรงนั้นมันคือติ่งอะไร
มันคือติ่งเนื้อที่น้องทนมานาน มันก็เลย
ใช่อยู่แล้ว
ปวดบวมเอาออกแล้วจ้าเราเอาออกแล้ว อันนี้พี่ทำความสะอาดให้เฉยๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ตัดข้างนี้ให้ โอเคไหม ไหวนะ คุณแม่ไม่มาไม่มีใครเป็นกำลังใจให้พี่เป็นให้เอง พี่เป็นทุกอย่างให้แล้วนะ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ พี่ค่อยๆตัดให้หนูที่สุดเลย พี่รู้ว่าน้องกลัว นิดนึงนะคะ เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ อีก 10% เสร็จค่ะ อือหือ ข้างเนี้ย พี่ไม่สามารถ ดึงให้ได้เลยอะ ฮึบนิดนึงนะคะ พี่ขออภัยจริงๆ เพราะว่ามันแน่นมาก นิดเดียว พี่หาตำแหน่งนิดนึงนะ โอเคพี่ได้แล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ โอ้แม่เจ้า
โอเค เรียบร้อยค่ะ
มันจะหดลงไปอีก อืม โอ้แม่
นี่ อือหือ งานใหญ่โตอยู่นะคะ มันใหญ่กว่านิ้วชี้อีกอะค่ะ
มันหนา
พี่เช็ดให้
ห้ามเลือดค่ะห้ามเลือด
เดี๋ยวพี่ใส่ยาให้นะคะ มาพี่วัดให้ดูก่อนดีไหม อันนี้ค่ะ
เสียสองอัน
อันนี้พี่ใส่ให้ดูสองอันเลย จึ๊บ โอเค
โอ้ยาวขนาดนี้เลย
ยาวมากจ้า